เมื่อมีรายงานข่าวว่ากกต.รับคำร้อง กรณีที่มีผู้ร้องสี่ราย ยื่นร้องยุบพรรคเพื่อไทย ในกรณีที่คุณทักษิณซึ่งเป็นบุคคลภายนอก มาครอบงำพรรคการเมืองพรรคเพื่อไทยและก็หกพรรคร่วมรัฐบาล ซึ่งมีโทษถึงยุบพรรค หลังจากนั้นก็จะเห็นสมาชิกของพรรคเพื่อไทยหรือระดับแกนนำ ออกมาแสดงความเห็นวิพากษ์วิจารณ์ องค์กรอิสระและรัฐธรรมนูญ ฉบับนี้ว่า เป็นผลพวงมาจาก รัฐประหารมาจากเผด็จการ คนในพรรคเพื่อไทยดูข้อมูลคำร้องแล้ว ไม่น่ากังวล และก็ไม่ได้รู้สึกวิตกใดๆและก็เชื่อว่า เรื่องนี้จะผ่านพ้นไปได้ มีแกนนำบางคนก็ออกมาบอกว่า กฎหมายฉบับนี้ผิดธรรมชาติ หรือบอกว่าคนเลือกมาหลายหลายล้านคน แต่ทำไมมีคนเพียงไม่กี่คน ที่มายุบพรรคหรือสั่งให้หยุดปฏิบัติหน้าที่หรือให้พ้นจากตำแหน่ง คนในพรรคเพื่อไทยมักจะพูดเช่นนี้เสมอ ไม่วิตกมั่นใจ แก้ข้อกล่าวหาได้ สุดท้ายก็เหมือนกับกรณีที่ สี่สิบ สว ยื่นถอดถอนคุณเศรษฐาทวีสินพ้นจากตำแหน่งนายกรัฐมนตรี สุดท้ายก็หลุดจากตำแหน่งไป ผมเห็นพรรคเพื่อไทยออกมาโจมตีองค์กรอิสระและรัฐธรรมนูญปี สองพันห้าร้อยหกสิบ เนี่ยอยู่เป็นประจำ ถามว่าถ้าไม่พอใจ เห็นว่ารัฐธรรมนูญฉบับนี้ไม่ดีเป็นผลไม้พิษมาจากต้นไม้พิษ ก็ทำไมไม่แก้ไขเสียครับ ตอนสมัยเป็นฝ่ายค้าน พรรคเพื่อไทยตั้งเป้าที่จะแก้ไขรัฐธรรมนูญฉบับนี้ทั้งฉบับ ตอนหาเสียงก็บอกว่าถ้าเป็นรัฐบาล จะแก้ไขรัฐธรรมนูญให้เป็นประชาธิปไตยได้ภายในหนึ่งปี ตอนนี้ก็เกือบสองปีแล้วก็ยังไม่เห็นวี่แวว ว่าจะแก้ไขรัฐธรรมนูญฉบับนี้ได้ อย่าลืมว่ารัฐธรรมนูญที่พรรคเพื่อไทยด่ารังเกียจ ก็เป็นรัฐธรรมนูญที่ทำให้ พรรคเพื่อไทยเป็นรัฐบาล ทำให้มีนายกที่ชื่อเศรษฐาทวีสินที่ชื่อ แพทองธารชินวัตร ไม่ใช่รัฐธรรมนูญฉบับนี้หรือที่คุณทักษิณได้กลับบ้านอย่างเท่ๆไม่ติดคุกแม้แต่วันเดียว พรรคเพื่อไทย ได้ประโยชน์จากรัฐธรรมนูญฉบับนี้เต็มๆ กระโดดข้ามขั้ว มาจับมือกับกลุ่มรัฐประหารเก่าที่ตัวเองรังเกียจ โดยตบัดสัตว์ ลืมอุดมการณ์ ทิ้งมวลชนคนเสื้อแดง หวังที่จะเข้าสู่อำนาจรัฐ หวังที่จะให้ลูกสาวเป็นนายก พรรคเพื่อไทยกำลังมีพฤติกรรมตีสองหน้า ในขณะที่นายใหญ่ได้ประโยชน์ จากการที่เข้ามาเป็น พรรคเพื่อไทยมาเป็นรัฐบาลและตัวเองได้กุมอำนาจรัฐอย่างเบ็ดเสร็จ ในขณะเดียวกันก็ปล่อยให้ สมาชิกพรรคลิ่วล้อสมุนบริวาร ก็ออกมาโจมตี รัฐธรรมนูญฉบับปี สองพันห้าร้อยหกสิบ เป็นว่าเล่น ขอเตือนนะครับ อย่าเล่นสองหน้าอย่าตีสองหน้าอย่าย้อนแย้ง ถ้าคุณไม่พอใจรัฐธรรมนูญฉบับนี้ก็รีบแก้ไขสิครับ อำนาจอยู่ในมือของคุณทั้งหมดแล้วครับ